เวลาที่เราเล่นบอลนะครับ ระวังอย่าไล่บอลจนเพลิน อย่าไล่บอลแบบไม่มีทิศทางนะครับ หรือว่าไล่บอลไปเรื่อยๆ เพราะมันอาจเป็นกับดักที่คู่ต่อสู้วางไว้ มันเป็นกับดักยังไงนะครับ แน่นอนว่าเราเข้าใจว่าการไล่บอลก็คือการรีบเอาบอลมานะครับ ในทีมของตัวเองเพื่อทำประตูหรือว่ากดดันคู่ต่อสู้ แต่ทีนี้เนี่ยพอเราไปเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่านะครับ เขาก็จะมีวิธี นั่นคือเขาจะล่อผู้เล่นของเรานะครับ จะดึงผู้เล่นของเราให้มาไล่บอลเยอะๆ มาจุดใดจุดหนึ่งนะครับ พอผู้เล่นเรามาอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งเยอะๆแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดพื้นที่ว่างทำให้คู่ต่อสู้นะครับ สามารถไปอยู่ตรงนั้น สามารถโจมตี มีพื้นที่ว่างโจมตีมากขึ้นทำให้เราทีมเราเสียเปรียบทันทีเลยนะครับ จากภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนแรกอ่ะคู่ต่อสู้ก็ได้บอลตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอทีมเราไปไล่บอลเรื่อยๆอ่ะคู่ต่อสู้ก็ส่งบอลไปมาในบริเวณนี้นะครับ ทีมเราก็ไล่บอลมาไล่บอลมา ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราสังเกตเห็นนะครับ ก็คือพื้นที่ว่างในแดนของเราเนี่ยมันมากขึ้นนะครับพอมันมากขึ้นแล้วเนี่ยมันโล่งอ่ะคู่ต่อสู้เป็นไงครับ วิ่งสบายเลยวิ่งเติมมานิดหน่อยเป็นไงครับ คนที่ได้บอลเปิดบอลมาเอาจับบอลจ่ายทะลุ แตะบอลพร้อมทำประตูได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ คือแบบมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังด้วยนะครับ เวลาที่เราไล่บอลไล่บอลเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เราจะต้องมีความเข้าใจด้วยว่า เอ้ย เวลาไล่บอลแล้วเนี่ย ต้องอย่าเปิดพื้นที่ตรงนี้เยอะนะ เพราะถ้าเกิดเราเปิดพื้นที่ตรงนี้ปุ๊บจะมีคู่ต่อสู้แอบวิ่งมาตรงนี้ หรือว่าคู่ต่อสู้อาจจะแบบดึงให้ผู้เล่นเราเนี่ยออกมาจากพื้นที่สำคัญทำให้เราแบบโดนโจมตี ซึ่งพวกนี้นะครับ บางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือมีสติสังเกตรอบๆตัวให้ดีว่าเฮ้ยพื้นที่ไหนมันโล่งๆอ่ะหรือว่ามีพื้นที่ไหนไหมที่แบบคู่ต่อสู้วิ่งมาปุ๊บได้บอลเนี่ยยิงได้สบายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะครับ หรือแม้แต่แบบบางทีเราบีบจนเราคิดว่าคู่ต่อสู้จะส่งให้ใครไม่ได้แล้วนะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็ยังส่งได้อีกนะครับเขาเปิดบอลยาวมานะครับเขามีความแม่นยำในการส่งบอลเขาเปิดบอลมาปุ๊บคนนี้จับบอลได้ปั๊บแตะยิงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเหตุการณ์จริงมันมีนะครับ ซึ่งถ้าเราไปเจอพวกเก่งๆเนี่ยเรื่องแบบนี้มีโอกาสเจอมาก มีโอกาสเจอสูงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเจอพอๆกันเจอที่แบบไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ ที่เราจะไล่บอลไปเรื่อยๆเราอาจจะรู้สึกว่าเราเก่งกว่านะครับ แต่พอไปเจอทีมเก่งเนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยโอเคนะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคำแนะนำของผมนะครับ ถ้าใครมีคำถาม มีคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่าง ก็ขอให้ทุกคนเล่นบอลอย่างมีความสุข มีความเก่งขึ้นนะครับ หากใครชื่นชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ